มาถึงหมายแล้วพี่น้องเอ้ย มาดูกันว่ามันจะมีตัวแม่หมายวันนี้เนาะ จากที่เขาบอกมา เพราะว่าท้องฟังนี่นาด้วยรอยเขาตีไปแล้ววันนั้นเขามาจับ ตอนที่เขาตีนานะเขาได้ไปสิบกว่าตัว แล้วก็ฝั่งนู้นเขาก็ตีไปแล้วบิง ที่มันเหลืออยู่บิงนี่บิงเดียวพี่น้องนี่ นี่ นี่เหลือบิงนี่บิงเดียวนี่ ก็ คิดว่าป่ามันน่าจะโลมอยู่บิงบิงนี่ไหม ว่ายากระเชิงโลกดา ก็เดี๋ยวมาดูกันนะพี่น้องเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองแขนดู เป็นยังไงจะมีตัวไหม เนาะวันนี้เนาะหมายก็มันไม่มีให้เลือกเนาะเดี๋ยวจะบิงบิงบิงเดียวได้ ลงหมายนี่แหละ ไม่มีบ่อนไปแล้ว นะภาพหมาย ดูกันว่ามันเป็นยังไงพอแขนได้ไหม อย่าเชิงจะหลกว่ะพี่น้องเลย ฝนก็ทำท่าอยู่โต๊ะดา ที่พอแขนได้อยู่พี่น้องเลย แต่ว่าเชิงหลกนะแต่ว่าแหวกเอา อาจจะพอได้อยู่เนาะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว YouTube ท่านนะครับเนาะ ก็พอดีวันนี้มา เรามาดู เหลือนาอยู่บิ่งเดียวบิ่งตรงนี้ที่เขายังไม่ตีเนาะทั้งขางตีไปหมดแล้ว คิดว่าปลามันน่าจะมาล้มอยู่เนาะ นี่เลยมาลองแขนดูวันนี้ วันนี้ก็เหยื่อก็เหมือนเดิมพี่น้องนี่ ลูกออส วันนี้ก็เชิงนักวันนี้ลูกออสเชิงแพงหน่อยวันนี้ นี่ วันนี้ไปซื้อมาโลสามร้อยเนาะ เชิงขึ้นราคาแหละลูกออสเนาะ ก็ เบ็ดก็ห้าสิบคันพี่น้องนี่วันนี้ มาแค่ห้าสิบคัน จะกี่แขนหมดไหมเหลือนาอยู่บิ่งเดียวได้ แล้วก็ทะลองด้านคางอย่างก็ลอยเขาตีหน้าไปเนี่ย ถ้าลองมันมีน้ำก็จะลองใส่ดูเนาะ เกิดเผื่อมันมีตัวอยู่ เนาะ ก็ ฝากกดติดตามช่องเลยนะครับพี่น้องเนาะช่องโคตรฟรุ๊ค ก็เป็นกำลังแรงใจเนาะ หาคลิปที่ดีมาให้พี่น้อง ได้ดูกันต่อไปเนาะ ก็เดี๋ยวแขนเบ็ดเลยเนาะฝนก็ทำท่าอยู่ตกแล้ว โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมารอลุ้นกันเนาะ เนาะคันแรกพี่น้อง คันแรกน้อง เนาะ โอเค ก็ คันแรกเขียนเสร็จแล้วน้องเนาะ ก็เดี๋ยว ขออนุญาตใส่เบ็ดยาวไปนี่เนาะ ตามจุดนี้ไปเรื่อยเนาะ ก็เดี๋ยว ใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูรุ่นกันรอบ มาดูรอบแรกเนาะตอนค่ำเนาะตอนนี้ขอใส่เบ็ดก่อนเนาะ ไม่มีคนถ่ายได้มาคนเดียว ถ่ายยากเนาะน้องเนาะ ดูพี่น้องเนาะ บิงนี่มันจะมีตัวไหมรอยก็ปึ่งตีนาไปวานมาวานเนี่ย เนาะ ดูดู สภาพไม้นะ รอยก็ตีนาไปเมื่อวาน แต่ว่า เหมือนมันจะมีตัวอยู่นะเลยลองดู ลองใส่ทิ้งไว้สักสามสี่คันดูคันสุดท้ายพี่น้องมันวัด มัดบอลแขนเนาะ มันเหลือแค่วิ่งเดียว เดี๋ยว เดินดูไอ้ พอจะแขนไปแล้วสัก ถึงพอนั่นพอนะก่อนจับป่านแล้วรอบค่ำนะค่อย มามาดูกันรุ่นตามกันสักรอบหนึ่งดูรอบแรก เนาะ ไปดูแบบมันจะเขียนไปก่อนเกิดมันมีสีอย่ากินสีอะไรมัดที่อะไรเขียนไว้ ไป ไปไปดูกันก่อนเติมแต่ขั้นแรกก็เดิน เดี๋ยวรอดูก่อนน้อง ดูก่อนสักสิบกว่าคันตรงนี้ยังคันยังไม่มืดอยู่ คันแรกยังอยู่ ข้างในสายไปไหนล่ะคันที่สาม
สายหาย
สอดขึ้นต่อยาวนี่ไง
มุดมุดอยู่ใต้กอเก่า
ไหน
อยู่ใต้
เออลอยลาก เอาเหยียบไปกินพี่น้องเลย เอออยู่
อยู่ซ้ำ
อยู่ปลาพี่น้องที่อยู่มาดูเด้อ
คันโกง คันโกงเท่เลยพี่น้องเลย
โกงแต่เด้ เออหลุดพี่น้องเอ้ย ดูดูดูมาดูพี่น้อง ตัวแรก ตัวแรกตัวแรกพี่น้อง น้ำแตกเลย อ้าว
เรียบร้อย
ตัวแรก หาแล้วเห็นหาแล้วเนี่ย อ่ะมัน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 ตัวแรก อ่ะน้องเอ้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลา ทุ่มครึ่ง เกือบสองทุ่มแล้วเนาะ ก็ฟ้าฝนก็เชิงจะตก ยังฟ้าลง ดาวไม่มีจักดวงเลยมัน ไม่รู้ปลาจะกินไหม เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะพี่น้องเนาะรอบแรก ก็ตอนมาค่ำก็เชิงคืออยู่ โดนไป ลอยดิ่ง สามคันสามสี่คันเนี่ยได้มาตัวหนึ่ง ลอยรุดไปสองหรือสามคันเนี่ย เดี๋ยวมาตามไปลุ้นกันเนาะรอบแรกเนาะ ว่าจะเป็นยังไง ก็ฟ้าฝนก็จะไม่เป็นใจได้มันฝนจะตกได้ฟ้าร้องดาวดวงก็ไม่มีเลยนะ ไปไปดูกันพี่น้องเดี๋ยวฝนจะตกใส่ก่อนฝนจะตกก่อน ตามมาดูกัน อ่ะน้องมาลุ้นกันคันแรกหมานไหม คันแรกเหยื่อยังอยู่อยู่ คันนี้ เหยื่ออยู่อยู่ ไหนคันนี้อ่ะคันนี้ก็ยังอยู่ตอนเราคำลอยดึงเหยื่อไปกินคันนี้ เหยื่อเสร็จแล้วน้องดูต่อไป ฝากแป๊บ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 เลย ยังฝ่าลองดู ลงไปมุมหัวคะนาอ้าว อยู่พี่น้อง นี่แหละที่เด็ดผม มุมหัวคะนา เดี๋ยวเด้อตัวใหญ่ตัวน้อย โอ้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  ตัวคือเดี๋ยวพี่น้อง น่าเกลียดนะเนี่ย เออรู้สึก อ๋อ ตัวแรกดอกแรกคืออยู่น้องตัวนี้ เออของเราถ้า อยากปลดปลากันเด้อ อ่ะเดี๋ยวเสร็จแล้ว อีกคันหนึ่ง อ๋อ ลอยฟาดเหยื่อไปกินกันพี่น้องเลยนี่ อ่าเดี๋ยวเป็นเหยื่อกัน แต่ดูมา เจ็ดแปดคันพี่น้อง แต่ปลาตัวเดียวไปเลย นี่ล่ะอ๋ออันนี้อยู่พี่น้อง ว่าน่าจะตายแล้วดู หอยลงกินดู อ่ะเดี๋ยวกัน เอา มากันไปเป็นดึงไปเป็นอะไรล่ะอยู่ไหม เดี๋ยวเด้อ มันดึงแปลกๆพี่น้องเลยดู โค้งไปดู พันยา ไหนล่ะสาย มันปลาด้วยมันอะไร ดึงสายมาโขก มันปลาไหลหรืองู เออใส่ไม่อยู่ดอกพี่น้องเลย เออไม่อยู่จริงขออยู่นี่ โอ้ดูกันต่อพี่น้องเอ้ย มันเป็นยังไงเนาะมีแต่ปลาลุดไปนี่ อันนี้เป็นไงอยู่ ฝั่งนี้เป็นฝั่งน้ำแล้วก็ตีไปวันก่อนพี่น้องเลย แต่ก็ลองใส่ไว้ดูอยู่ เจ็ดแปดคันดูที่มีตัวไหม ทำไมท้ายมันจมดินขับไปล่ะ อยู่ไหม โดนนี่อ๋อโดนจริงพี่น้อง นั่น โดน โดนจริงโดนจริง อ้าวยังมีตัวอยู่ด้วย มีตัวอยู่ เออเดี๋ยวขยะเก็บปลากันเด้อ คันหนึ่ง ใส่ในหนอง ป้าทำเลยอย่างเดียวน้องมันน่ากินกิน ลูกออดอยู่ นี่ดูฝั่งหน้าที่เขาตีเลยดู อ้าว คันเบ็ดปักไปถึงหายไปไหนล่ะ ฮึ โอ้ น้องเอ้ยดูดูเขาปลายาวดูอยู่ไหม ไม่รู้อยู่ไหมเดี๋ยวดูกันเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้ อืม อย่าหมุนด้วย อยู่ไหม โอ้อยู่น้อง นี่หัวมัน ชั้นใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทำไงนี่คนเดียวดาว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ตัวใหญ่พี่น้องเป็นโลเลยตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่หัวมันเด้อ ตะคุบอยู่ไหมน้องเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะอยู่ไหมน้อง นี่ตัวมันนี่ เดี๋ยวขออนุญาตปลดกันได้ไหมน้องเดี๋ยวมันจะหลุดมือ ตัวได้เลยพี่น้องเดี๋ยวรอปลดนี่ โอ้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  น้องเอ้ย ปลดเบ็ดกันเด้อ คนเดียวได้ ตัวดู อืมดูดูน้องนี่ได้ตัวมันแล้ว ถึงโลขาดหน่อยแหละตัวนี้ นี่ เอออยู่ในนาลอยก็ตีแล้วนี่พี่น้องเอ้ยนี่ อ่ะดูกันต่อไปพี่น้อง ไหนเอ้าอยู่พี่น้อง อยู่เร็ว อยู่อีกเร็ว โอ้โหบอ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 จะรุดจะรุด นาหมาย ตีนาไปโอ้ตัวงามอยู่พี่น้อง คืออยู่คืออยู่ โอ้ปลามันถึงเจ็บได้พี่น้องลอยโดนตี โอ้ยฝนก็จะตกคือคืออยู่พี่น้องเนี่ย มัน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  ไอ้พี่น้องขั้นสุดท้ายแล้ว อยู่ไหม ไม่น่าอยู่ อยู่พี่น้องไง อ่ะสรุปรอบแรกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ แต่ยังพอได้เลี้ยมอยู่ เบ็ดก็เอามาห้าสิบคันใส่มัดใส่ได้สามสิบแปดคัน มัดบอลแขนพอดีเนาะ ก็วันนี้ก็นี่ รอบแรก เนาะ นี่ ก็ได้อยู่ นะดูกันด้วย สอง สี่ ได้ห้าตัวพี่น้อง รอบนี้ได้ห้าตัว แต่ว่าโอ้คุ้มอยู่พี่น้องห้าตัว มีใส่โลมาด้วยตัวหนึ่ง นั่นก็รุ่นข้อมือแล้วก็รุ่นดำมีด พอได้ คืออยู่พี่น้อง ได้สามสิบแปดคันเนาะ ผมว่ารอบแรกได้ทำนี่ก็โอเคอยู่ แต่ว่าส่วนมากที่ได้ได้เป็นไอ้พวกหน้าที่ว่าลอยก็ ตีตีหน้าไปเดียว แต่ไอ้บิงที่ว่า เป็นใส่ใส่ใบมากของเขาก็ ไม่ค่อยโดนเท่าไรพี่น้องมัน ไม่รู้ไปไหนแต่ปลากตีแล้วกึบนะเสียงปลาตีแล้วกึบเลย แต่ว่าไม่เอาเหยื่อ ที่ได้ส่วนมากที่ได้ในนาที่ลอยก็ตี ก็ตีนาไว้ เนาะเดี๋ยวเราติดตามรอบต่อไปนะรอบสองเนาะ ว่า จะได้ตัวไหม ขอดูตั้งแค่สองรอบแล้วก็มาลุ้นกันตามกันตอนเช้าเนาะ อ่ะพี่น้อง มาดูเล็ดรอบสองกัน ไม่รู้จะมีตัวไหม อากาศยังยังอยู่ได้ฝนก็แปดแปดฟ้าก็แปดแปดแปด อ่ะตามมาดูกัน รอบสอง อ่ะดูเล็ดรอบสองพี่น้อง ดูว่าห้าหกขนาดยังอยู่คือเก่า เป็นไง เอ้าอยู่น้อง คันเดิมกันคันหัวคันนาเนี่ย คันเดิมคันเดิม มาดูใส่กันเด้อใส่ใหญ่ไหม คันเดิมพี่น้อง อ๋อใส่ก็คืออยู่ อืม อืม ต่อพี่น้อง เบ็ดมาประมาณยี่สิบคันได้อยู่ แต่ปลาตัวเดียวอยู่ในสอบสอง อยู่คันนี้ อยู่คันนี้ เอา น้อง นี่อยู่อยู่ สายปีไหม เด้อ ตัวคืออยู่ ข้อมือได้ จะรุดจะรุดจะรุด อ่าอยู่อยู่ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาเด้อ สรุปรอบสองก็ได้มาเพิ่มอีกสองตัว ก็เป็นเจ็ดตัว ก็คืออยู่พี่น้อง สวัสดียามเช้าพี่น้อง ก็ถึงหมายแล้วเนี่ย มาดูเบ็ดรอบเช้ากันพี่น้องว่า จะมีรุ่นไหมเมื่อคืนก็ได้ไปแปดตัวแปดตัวไปช่างดูเมื่อคืนก็สองโลนิดๆเบ็ดก็ ใส่ได้สามสิบแปดคันพี่น้องมันมัดพื้นที่เนาะ ที่ได้ก็นี่ ได้อีบิงหน้าลอยก็ตีพี่น้อง ไอ้บิงที่ว่าบิงเขียวๆเสียงปลาตีบึบไม่เอาเลย ไม่ได้อีบิงลอยก็ตีนี่ เชิงคือกันเดี๋ยวมาตามชมกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าตอนเช้าจะมีผลงานไหม รอบเช้าเนาะไปไป ไปดูเบ็ดกันครับพี่น้อง ดูขั้นแรก หมด อย่าไปกินแล้ว สอง หมด เยอะ อ่ะเงียบจ่อยเลยป่ะรอบเช้า อย่าเหลือ ดูต่อไปเรื่อยพี่น้องสามสี่คันอ่ะยังไม่ป้าหนาป้าเลย ยังไม่เจอเลย เอาคันนี้พี่น้อง น่าจะอยู่ นี่อยู่อยู่จริงๆ โอ้โห ลื่นลื่น ทำไมเว้ยเดี๋ยว พันยาหลายพี่น้องเดี๋ยวเด้อ ไปโอ้ปลาช่อน เดี๋ยว ตัวงามอยู่พี่น้อง ตัวคืออยู่ อืม อ่ะตัวแรกพี่น้องมัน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  เดี๋ยวขั้นต่อไปอ่ะพี่น้อง อยู่ไหมนี่ โขงแต่เลยดึงเข้าปลานี่ ไม่คือยิงยิง คันเบ็ดดู อยู่ไหม ไม่เงียบใจ เอ๊ะ ไม่อยู่พี่น้องเลย รุด อ่านึ่งเข้าไปโกง มันด้วยคันพี่น้องโอ้ คันนี้ก็ไม่อยู่พี่น้องเอ้ย ฟาดเหยียขึ้นโคกรุ่น พอเบ็ด เอ๊ ก็เก็บเบ็ดมาได้มันสิบกว่าคันนะพี่น้อง ก็ไม่ได้สองตัว บิ่งนี่ แต่ยังเดี๋ยวฟังอีก สิบกว่าคันเนาะ นี่เนาะมาดูบิ่งนี่ ที่ได้ปลาก็ได้บิ่งนี่เนาะคืนเนาะบอลบิ่งหน้ากระตีนี่ เดี๋ยวมารอลุ้นตอนเช้ามารอลุ้นกันตอนเช้าว่า ยังจะมีผลงานไหมบิ่ง แต่ผมว่าน่าจะมีมองดูให้น้ำแตกเปล่าๆๆกับฝั่งผมว่าโดนแหละตัวหนึ่ง เนาะ มาลุ้นกันพี่น้อง ตามลุ้นกันต่อว่ามันจะหมายิ่งไม่บิ่งนี่เนาะ นะสายหนึ่งถึงขยะผมว่าโดนแน่แค่นี้ เดี๋ยวเด้อ เอาโดนจริงพี่น้องนี่ตัวมัน ปลาจังที่เป็นแผลเนาะมันโดนก็ตีเนาะมันโดนนี่ลอตเตอรี่แล้วก็ตีหน้าเนาะนี่ตัวมันเห็นไหม ใส่งามพี่น้องมันเลยนะเกียรติ อ๋อ หมดตายแล้ว น้ำตื้นเนาะ เดี๋ยวมา เดี๋ยว ผมไปเอาอีกคันหนึ่งกันนะผมเห็นแล้ว ห่างกันนะ ขอยาไอ้น้ำแตกเรื่อยๆอยู่ เดี๋ยวไปเอาอีกกัน ผมว่าโดนอ่ะ ฮะจริงๆเนี่ย โดน น้อง ปลาเจ็บเจ็บมันแผล อยู่น้องนี่ สองตัวเลย เออ หวาน ยังหวานเหมือนเดิม ขันขากันด้วยนี่ อ่ะเดี๋ยวปลดปลากันพี่น้องมัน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  อีกคันหนึ่งเนาะน้องเนาะ เห็นดึงคอยาวมันหลุดอยู่ไหม ไม่น่าอยู่พี่น้องเอ้ยดู เออหลุด อืมเป็นยังไงป๋าน้องไงไม่ได้ตัวเลยพี่น้องเลย อ่ะเรื่องของต่อพี่น้อง เนี่ยทำเลยยังคืบน้องก็จะไม่เอาเรื่องตาตีอึบอึบอึบ มาได้ได้อีไม้ หน้าล่าง ไม้มองขำ ดีนะที่ใส่กันเอาไว้ เจ็ดแปดคัน ใครคิดว่ามันจะมีฝานะคิดว่าเพราะโดน ตีหน้าไปเดี๋ยว อ๋อ ได้โอ้ ฮอตเยอะอยู่ คิดว่าจะมันจะไม่มีตัว เห็นรอยก็ตีนะว่าจะมันจะหนี ดูกันต่อพี่น้อง พวกขนาดไหนโดนอีกรอยน้ำแตกปะๆไปมองเห็นได้นะ โดนอีกพี่น้องไง จริงๆ บอกเลยพี่น้องเอ้ยหมายมองขาม เกือบไปเนาะยังดีที่ใส่ไว้ที่แรกคิดว่าจะไม่ใส่ ตัวไม่งามดิพี่น้องไม่ใช่น่าเกลียด ใหญ่ก็ดามีดอีกน้อง น่าเกลียดนะตัวมันใส่นี่ ดูฝั่งนี้ดูเหยื่ออยู่ อ๋อหมาจริงข้างหน้าไหนดูดิพี่น้อง น้ำแตกอยู่ เดี๋ยวผมไปดูกันเด้อ เดี๋ยวเด้อ ผมว่าน่าจะดูน้ำเห็นน้ำกับเพื่อน อยู่ไหม เดี๋ยวนี่ น่าจะอยู่พี่น้องพันยาอยู่ เดี๋ยวผมดูกันอยู่ไหม เมื่อกี้ผมน้ำอยู่จริงๆนี่ ผมเห็นน้ำแตกอยู่กี่โมงมาดิ้น นี่ หมาจริงน้องโอ้ยหมายมองขาม อืม หน่วยคันนี่ดู เออมีอะไรเลยทั้ง โอ้น้องไม่พลาดแล้ว ใส่ไปไม่กี่ขั้น ไหนล่ะ สองตัวน้อง อืม อันนี้คันนี้พี่น้องที่อยู่ไหมนี่ ดูดึงพันก็ยาอยู่ เดี๋ยวเดินไปทางไหนดูคันดู งอเลย หนูอยู่ไหม ไม่คือเบาๆ เอออยู่ตายแล้ว ดิ้นไม่ได้ แน่นจริงขนาดนี้ ตายพี่น้อง เหลือคันหนึ่งพี่น้องอันนี้ เกือบหมดอ่ะนี่ เนื้อนู่นทางหน้าอีกคันหนึ่งก็หมดอ่ะ อ่ะมาดูกันพี่น้องคันสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงหวานไหม เอ้ามีรุ่นพี่น้อง ไม่รู้อยู่ไหม พันขอยาเข้าไปดู เดี๋ยวผมดูกันเด้อ อยู่ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อ อ๋ออยู่พี่น้องอยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่เดี๋ยว ตัว คือด้วยตัวนี้ สวยเลยตัวนี้ เดี๋ยวเด้อ คิดวินไหมโอ้ย เดี๋ยวถอนไว้ก่อน ตัวสุดท้ายพี่น้องคันสุดท้าย อืม ใส่งามเลย เกือบข้อมือ หมันหมันหมัน ก็ <coughs> คืออยู่พี่น้องวะเนี่ย ก็ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะได้ตัวเนาะมีตัวเนาะหมายแบบนี้ ไอ้หมายที่คิดว่ามีตัวกับไม่มีตัวเสียงปลาที่อึบเลย เนี่ยเบ็ดสามสิบแปดคันเนาะ มันดูรอบเช้าเนาะคืออยู่พี่น้อง ปลาก็ จะกี่ตัว สอง สี่หก สองสี่ แปดตัวพี่น้องหกเจ็ดตัวแปดตัว ก็ ถือว่าโอเคเนาะ สำหรับผม เพชรสามสิบแปดคันเนี่ยได้ทำไง ก็มาขึ้นก็ได้ อะไรจำไม่ได้ได้ แปดตัวไงสั่งดูกับบ้านมาขึ้นก็ได้สองโลหน่อยๆนี่ผมคิด เนี่ยนี่ก็แปดตัวเนี่ยไงกับรุดอะโลโลครึ่งเนาะ โลครึ่ง โอ้มาคืนอีกสองโลกว่าก็ สามสามโลเกือบสี่โลไปเอ้าไปสามสิบแปดคันเกือบสี่โล ผมถือว่าคุ้มอยู่สำหรับผมนะผมว่าโอเค เนาะ ในใส่งามๆด้วยปลาช่อนชุดนี้ นี่เนาะ ดูเกือบข้อมือนะ เนาะ ก็ ฝากติดตามผลงานเลยนะครับเนาะ ช่องโคตรฟรุ๊ค ก็คลิปนี้ก็อาจจะอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ ช่วงนี้ น้ำมันยังไม่ลงพี่น้องน้ำแห้งเดี๋ยวรอช่วงน้ำลงดีๆแล้วผม มาทำคลิปให้ดูใหม่เนาะ เพราะว่ามันน่าจะมันกว่านี้นะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดไลค์นะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ